วันนี้ Otello Studio พามาดูบ้านที่พวกเราเพิ่งออกแบบตกแต่งภายในเสร็จนะครับ บ้านหลังนี้อยู่ในโครงการที่ชื่อ Lake Legend ย่านแจ้งวัฒนะ ซึ่งเป็นโครงการระดับ Super Luxury ที่มีทั้งคลับเฮาส์สโมสรสระว่ายน้ำ ทะเลสาบ และตัวบ้านเนี่ยเป็นดีไซน์ในแบบ French Timeless นะครับ ข้างในจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปติดตามชมกัน สิ่งหนึ่งที่เราประทับใจกับบ้านหลังนี้มาก ๆ คือ Space ที่เป็นส่วน Living ขนาดใหญ่เป็น Double Volume วิวที่ได้เนี่ยสุดยอดมาก ๆ คือเป็นวิวที่ติด lake แล้วก็มองเห็นคลับเฮาส์ฝั่งตรงข้าม เราก็เลยคุยกับทางเจ้าของบ้านว่าในเรื่องของการวาง layout เนี่ยเราก็อยากจะให้มันดูโล่ง ๆ สบายตา ไม่อยากสร้าง partition มากั้นอะไรให้มันเป็นสัดส่วนมากจนเกินไป ปล่อยให้พื้นที่ ตั้งแต่ประตูหน้าบ้านเนี่ยมันไหลเข้าไปจนถึงส่วนที่เป็น lake เลยน่าจะดีกว่า คอนเซปต์ดีไซน์งานตกแต่งภายในเนี่ยมันเริ่มต้นจากการที่เจ้าของบ้านช่วยเราหา reference ภาพ ส่งมาหลายรูปเยอะมาก แล้วเราพยายามจะจำแนก ลักษณะของงานตกแต่งที่เจ้าของบ้านชอบจนออกมาได้ 2 สไตล์ นะครับ 1 คือเป็นงาน modern classic ที่เป็นคิ้วบัว สีขาวแบบที่เป็นที่ใช้กันเป็นสมัยนิยมในปัจจุบัน กับ 2 คือเป็นแบบที่เป็น warm minimal ซึ่งเส้นสายน้อย รายละเอียดน้อย อบอุ่น เน้นเท่าที่จำเป็น ทีนี้เราก็เลยคุยกับทางเจ้าของบ้านว่า เฮ้ย เราสนใจ ไอเดียนี้นะ เราลองเอา 2 ไอเดียเนี้ยมา mix รวมกันดีไหม คือ เราจะมีผนังที่มันเป็นผนังตกแต่งในลักษณะที่เป็นคลาสสิก แต่เราจะลดทอนรายละเอียด ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่เคยเป็นคลาสสิกแบบ รายละเอียดเยอะๆ ให้มันเหลือแค่เส้น เท่าที่จำเป็นในแบบมินิมอล ในขณะเดียวกันเนี่ยโครงสีที่เราใช้เนี่ย แทนที่จะเป็นสีขาวแบนๆหรือสีขาวสว่างๆเรากลับกดปรับโทนของสีขาวมาให้มันดูอุ่นขึ้น ละมุนขึ้นนะครับ ทุกอย่างก็จะ ในเรื่องของการใช้วัสดุการใช้ สีโครงสีทุกอย่างเนี่ยมันก็จะเป็นไปในทางของ warm minimalism ทั้งหมด ทีวีส่วน Living Room นะครับ น่าจะเป็นไฮไลท์หลักของบ้านหลังนี้เลย เราล้อไอตัวเส้นซุ้มโค้งเนี่ยมาจากซุ้มประตูใหญ่ของโครงการที่ให้มา โดยที่เราเอาความคลาสสิกของตัวคิ้วบัว มา แต่ว่ารายละเอียดไม่เยอะ เอามาทำเป็นซุ้มอาร์คก่อนนะครับ แล้วผนังด้านหลังเนี่ย ตอนแรกเคยมีการคุยกันไว้ว่าอยากจะได้เป็นหินนะ แต่ก็ไม่อยากได้หินแบบที่เป็น book match หรือเป็นลายหินอ่อนแบบที่นิยมทำกันในปัจจุบัน เราก็เลยลองเสนอหินมอคค่าครีมดู ซึ่งรายละเอียดของหินครีมมอคค่าเนี่ยมันจะคล้ายๆ มีสีน้ำตาลอมชมพู แล้วก็มีจุดเหมือนกระ ในการเลือกใช้เฟอร์นิเจอร์ของโครงการเนี่ยเราตั้งใจจะให้เฟอร์นิเจอร์เกือบทุกชิ้นเลยนะไม่มี หนึ่งคือไม่มีเหลี่ยมมุมหนึ่งเพราะว่าเจ้าของบ้านเนี่ยเพิ่งมีน้องลูกเล็ก แล้วก็ไม่อยากจะให้เกิดอันตรายกับ2คือเนื่องจากฉากรอบๆของเรามันค่อนข้างเรียบแล้ว การที่เราใช้เฟอร์นิเจอร์ที่มันค่อนข้างจะกลมมนนิดนึงอ่ะมันจะช่วยลดทอนความแข็งกระด้างของบ้านไปได้มาก สำคัญที่สุดอย่างหนึ่งของการใช้เฟอร์นิเจอร์ ในบ้านหลังนี้นอกจากเรื่องของการควบคุมสี และวัสดุให้มันเป็นไปตามธีมที่เรากำหนดแล้ว texture เป็นสิ่งสำคัญมากเฟอร์นิเจอร์ทุกชิ้นของเราที่เลือกเนี่ยจะมี texture เฉพาะตัว อย่างเช่นเรื่องของผ้า นะครับ จะจับกับแสง บางตัวก็จะมี texture ที่ค่อนข้างหยาบและเป็นเม็ดขึ้นมาเห็นได้ชัด บางตัวก็จะเรียบ ละเอียดเนียนไปกับ มือเลย บางตัวก็จะเป็นลอน เป็นคลื่นนะครับพอเวลามันโดนแสงมันก็จะ สร้างมิติสร้างความรู้สึกที่ แตกต่างนะครับในขณะที่สีมันเท่าๆกันก็จริงแต่ความรู้สึกมันจะแตกต่างกว่าปกติแน่นอน ไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งของบ้านหลังนี้เลยนะครับก็คือเรื่องของโคมไฟ โดยเฉพาะโคมไฟบริเวณโต๊ะรับประทานอาหารเนี่ย เราตั้งใจจะใช้เป็น เปลือกไข่มุกเอามาร้อยเรียงกันเป็นวง นะครับแล้วพอเวลามันโดนลมจากแอร์หรือเปิดประตูเปิดหน้าต่างแล้วลมมันพัดเข้ามามันก็จะมีเสียงกุ้งกริ้งฟังแล้วมันก็สบายใจดี นะครับส่วนอีกชิ้นหนึ่งเนี่ยที่เป็นโคมไฟหลักของบ้านเลยก็คือ chandelier ที่เป็นแก้วจะสังเกตว่าตัวแก้วเป่าทุกอันที่ แขวนอยู่เนี่ยมันจะมี texture มีรายละเอียด เฉพาะตัวของมันมากๆนะครับแล้วพอเวลากลางคืน มันเปิดไฟขึ้นมามันก็จะมีเอฟเฟกต์แบบหนึ่งพอมันปิดไฟแล้วกลางวันเปิดมีแสงสว่างเข้ามันก็จะมีเอฟเฟกต์อีกอย่างหนึ่งซึ่งมันสร้าง ความนุ่มนวลความสบายตาให้ทั้งกลางวันและกลางคืน ตัวของโครงการเดิมเนี่ยเขาให้มา มีตู้ประมาณ4บานเท่านี้นะครับแล้วก็ถึง ตู้เย็นทีนี้ทางเจ้าของบ้านก็คุยกับเราว่ามันไม่พอจะเก็บของแล้วก็เรื่องของ finishing ที่มันอาจจะไม่ค่อยเข้ากับดีไซน์ของเราก็เลยเสนอที่จะเก็บตัวโครงของตู้ไว้เพราะว่าโครงที่ตู้ให้มาเนี่ยมันค่อนข้างสภาพดีอยู่นะครับแล้วก็แค่เปลี่ยนตัว top หินให้มัน match ไปกับดีไซน์ของเรารวมถึงการทำ backsplash ซึ่งตัวเนี้ย backsplash ตัวเนี้ยเราเลือก ที่มันเป็นโมเสก ไข่มุกเปลือกมุกนะครับ Kitchen Island เนี่ยเป็นส่วนที่ทำเพิ่มมานะครับเพราะว่าเจ้าของบ้านอยากได้เคาน์เตอร์บาร์เอาไว้วางอาหารเช้า ตอนเช้าๆสบายๆกันนิดนึงนะครับเราก็เลือก top หินที่เป็น travertine แล้วก็ match กับตัว ของเคาน์เตอร์ครัวด้านหลัง นะครับทำให้มันเป็นทรงเหมือนแคปซูล ให้มันมีเส้นโค้งล้อไปกับตัวดีไซน์หลักๆของเราด้านข้างทั้งหมดเนี่ยจะเป็นวอลเปเปอร์เลย นะครับ แล้วก็ตัดกับบัวคิ้วบัวที่มันเป็นงานสแตนเลสสีดำ ครับ เป็นโถงทางเดินชั้น2เนี่ยพื้นที่ทางซ้ายมือเนี่ย เดิมเคยเป็นพื้นที่โล่งๆที่ทางโครงการตั้งใจไว้ว่าคงจะเป็น Family Room แต่เนื่องจากครอบครัวเจ้าของบ้านเนี่ยมีขนาดค่อนข้างเล็ก แล้วก็เราก็มีพื้นที่ที่นั่งเล่นข้างล่างกับห้องนั่งเล่นที่ค่อนข้างสะดวกสบายอยู่แล้ว ก็เลยปรึกษากันว่าจะทำยังไงกับการจัดการพื้นที่ตรงนี้ดี เดี๋ยวทางผมมีวิธีดีๆเดี๋ยวเข้าไปดูกัน ในห้องนอนใหญ่เนี่ยเราเริ่มต้นการดีไซน์ห้องนี้จากผนังตกแต่งหัวเตียงห้องนอนใหญ่นะครับที่เราใช้ไม้ มันเป็นไม้อัด recompose veneer นะครับซึ่งมันให้สีที่ค่อนข้างอบอุ่นมากๆนะครับเป็นไอเดีย แล้วก็จับคู่กับเฟอร์นิเจอร์ที่มีรูปทรงโค้งมนนุ่มสบายไม่ซับซ้อนเน้นความโปร่งโล่งสบายสะอาด แล้วก็เฟอร์นิเจอร์ที่มีลักษณะเป็น solid bowl แบบที่เห็นนะครับ ส่วนตัวผนังเนี่ยจะเห็นได้ว่ามันมี detail ที่ค่อนข้างน่าสนใจเลยคือมันเป็นวัสดุที่เป็นวอลเปเปอร์ ประเภทหนึ่งแต่มันไม่ใช่วอลเปเปอร์ที่มันเป็นแผ่นนะครับ มันเป็นวอลเปเปอร์ที่ทำแบบเปเปอร์มาเช่คือช่างเขาจะเอากระดาษ สีต่างๆเนี่ยมาผสมกับกาวที่หน้างานแล้วค่อยๆปาดค่อยๆใช้เกรียงค่อยๆลูบไปที ละผนังทีละผนังเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่ามันไม่มีรอยต่อเลยแล้วก็ลายมันก็จะไม่ซ้ำกันไม่มีการ repeat เกิดขึ้นในห้องแล้วเมื่อเวลามันเสียหรือมันเป็นรอยเนี่ยเราก็แค่เรียกเข้ามาแล้วช่วยอุด ทำให้มันเรียบร้อยเหมือนเดิมได้ นะครับ ในห้องนอนใหญ่เนี่ยเราก็จะมีพื้นที่ที่เคยเป็นห้องแต่งตัว ซึ่งตอนนี้เราทำเชื่อมต่อกับพื้นที่ที่เคยเป็นห้องนั่งเล่นด้านนอกนะครับ แล้วก็ทำเป็นประตู เป็นซุ้มอาร์คแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ใช้สแตนเลสสี gunpowder นะครับ คู่กับกระจกลอนสีชา เพิ่มความหรูหราแล้วก็ดูนิ่งๆนิดหนึ่งนะครับ มีมือจับสวยๆ นะครับ ก่อนจะเข้าไปในห้องแต่งตัวกัน จำเรื่องของการจัด space ที่อยู่บริเวณชั้น 2 ที่เราเคยเล่าให้ฟังก่อนหน้านี้ได้ไหมครับ ตอนนี้เราเสนอเจ้าของบ้านให้ดัดแปลงพื้นที่ที่เคยคิดว่าจะเป็นพื้นที่นั่งเล่นของโครงการเนี่ยให้กลายเป็นห้องแต่งตัวขนาดใหญ่ ซึ่งเดิมเนี่ย ห้องพื้นที่แต่งตัวของห้องนอนใหญ่เนี่ยมันค่อนข้างเล็กมากก็คงไม่พอทั้งเก็บกระเป๋าเก็บเสื้อผ้าของคุณผู้หญิงเต็มไปหมดนะครับ แล้วปัญหาอีกอย่างหนึ่งของบ้านหลังนี้คือมันไม่มี พื้นที่เก็บของเลยไม่มีห้องเก็บของขนาดใหญ่เลย เราก็เลยเสนอว่าเอาพื้นที่ตรงนี้แทนที่จะ มาใช้เป็นพื้นที่นั่งเล่น ซึ่งมันก็มีอยู่เยอะเต็มบ้านไปหมดแล้ว ให้มาเป็นห้องเก็บเสื้อผ้าเก็บกระเป๋าเก็บกระเป๋าเดินทางเก็บของใช้ส่วนตัวขนาดใหญ่ดีกว่านะครับ แล้วเราก็ทำให้ทุกอย่างมันอยู่เรียบร้อยด้วยการใช้หน้าบานนี้ค่อนข้างเรียบ นะครับ ไม่ต้องโชว์อะไรข้างใน แล้วก็มีโปรไฟล์ ที่เป็นงานไม้เรียบๆสะอาดมือจับเท่ๆแบบนี้นะครับ มีกระจกเงาใหญ่เต็มตัวเอาไว้แต่งหน้า แต่งตัวได้เต็มที่เลยนะครับ ส่วนไอเดียเรื่องฝ้าเนี่ยเราได้ไอเดียมาจาก สถานีรถไฟใต้ดิน ในต่างประเทศนะครับ ที่เขาจะทำฝ้าเป็นลักษณะเป็น arc แบบนี้ ซึ่งมันก็จะล้อกับเส้นโค้งของด้านล่าง แล้วก็มี island ที่เอาไว้เก็บ accessory ต่างๆนะครับเนคไทเข็มขัด ของใช้ส่วนตัว แล้วก็มีที่นั่งนิดนึงเอาไว้แต่งตัวหรือใส่รองเท้าก่อนออกจากบ้าน นี่เป็นห้องนอนเล็กที่ความตั้งใจเอาไว้สำหรับห้องนอนรับแขกนะครับ ก็เลยจัดวาง layout แบบ twin bed แบบโรงแรม แล้วก็ให้ look and feel แบบโรงแรมที่ดูสะอาดสะอาดเรียบง่าย เส้นสายหัวเตียงที่เป็นลักษณะ geometry เดินคิ้วบัวแบบงานคลาสสิก แต่ว่าไม่มีdetail ซับซ้อนเยอะมากนะครับ แล้วก็ใช้สีขาว ในโทนที่เราตั้งใจเลือกเป็นพิเศษ นะมันจะเวลามันโดนแสงโดนอะไรเนี่ยมันจะจับมันจะมีสีชมพูเจือปนนิดนึงนะครับ หัวเตียงเหมือนกันนะครับ คล้ายๆกับห้องนอนใหญ่ จะมีลักษณะเป็นก้อนเป็นโบ มี shape curve เพื่อลดความแข็งของ ห้องนะครับ แล้วก็ ผ้าทุกอย่างที่เราใช้กับงานเนี่ยก็จะมี texture เพื่อให้มันจับกับแสง ห้องนี้มันจะดูสะอาดสบายตา แล้วเวลามันโดนแสงพระอาทิตย์ที่มันเข้ามาจากทางม่านเนี่ย มันก็จะแค่นี้มันก็สวยละ อบอุ่นโดยไม่ต้องทำอะไรไม่ให้หรูหรามากเกินไป ยังไงกันบ้างครับ กับบ้านที่ตกแต่งในสไตล์ Warm Minimal Classic ที่พวกเรา Otello Studio ตั้งใจออกแบบ หวังว่าทุกคนที่มารับชมคงจะได้ไอเดียดีๆอะไรกลับไปแต่งบ้านของตัวเองกันบ้างนะครับ แล้วพบกันใหม่ในโปรเจกต์ต่อไป ขอบคุณมากครับ